สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนายอำเภอแจงแล้วหญิงติดโควิดนั่งร้องไห้ริมถนนหลังโรงพยาบาลไม่ยอมรักษาให้จากที่นางสาวหญิงนามสมมติอายุห้าสิบปีชาวชลบุรีป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยการตรวจหาเชื้อด้วย เอ ที เค พบนั่งร้องไห้อยู่ริมถนนพร้อมกระเป๋าสะพายใบเล็กโดยนั่งวินรถจักรยานยนต์รับจ้างไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแต่ถูกปฏิเสธในการรักษาจึงต้องหอบสัมภาระกลับมานั่งร้องไห้อยู่ที่เดิมจนพลเมืองดีช่วยประสานให้นายอำเภอบางละมุงช่วยเหลือตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้นสำหรับความคืบหน้าเมื่อวันที่ห้ามกราคมหกห้านายวุฒิศักดิ์สิงหเดโชนายอำเภอบางละมุงกล่าวว่าจากเคสหญิงติดเชื้อโควิดและถูกโรงพยาบาลปฏิเสธนั้นเนื่องจากขณะนี้ผู้ป่วยในโรงพยาบาลบางละมุงมีจำนวนเยอะมากทางโรงพยาบาลต้องคัดแยกออกเป็นสีต่างๆเช่นสีเขียวคือผู้ติดเชื้อไม่รุนแรงต้องกักตัวดูอาการที่บ้านก่อนสีเหลืองคือผู้ป่วยที่ติดเชื้อส่วนสีแดงคือผู้ป่วยที่ติดเชื้อแล้วมีอาการหนักซึ่งโรงพยาบาลจะรับผู้ป่วยสีแดงเท่านั้นอย่างเช่นเคสเด็กป่วยไม่อยากอยู่ที่บ้านเนื่องจากที่บ้านคับแคบอำเภอบางละมุงได้จัดหาพื้นที่กักตัวในโรงแรมเพื่อให้ดูอาการชั่วคราวไปก่อนซึ่งทางโรงพยาบาลต้องจัดคัดแยกผู้ป่วยเนื่องจากโรงพยาบาลมีเตียงผู้ป่วยที่จำกัดไม่เพียงพอยังมีพื้นที่อื่นๆที่รองรับทั้ง Hospital และ Hotel Isolation ที่คัดแยกผู้ป่วยในระดับต่างๆออกมาผู้ป่วยอาจตรวจว่าติดเชื้อแต่ยังไม่ถึงขั้นที่ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสามารถกักตัวอยู่ที่บ้านและได้รับคำปรึกษาจากแพทย์โรงพยาบาลจะนำยามาให้ประชาชนที่ใกล้ชิดผู้ติดเชื้อสามารถตรวจโควิดได้ที่ศาลาประชาคมอำเภอบางละมุงหากพบว่ามีการติดเชื้อสามารถตรวจผลซ้ำได้ที่โรงพยาบาลบางละมุงได้ทันทีหากประชาชนมีผลติดโควิดถ้ามีอาการไม่หนักทางโรงพยาบาลจะให้กักตัวอยู่ที่บ้านพร้อมกับให้แพทย์ให้คำปรึกษาและจ่ายยาให้กับประชาชนที่ติดเชื้อไม่รุนแรงส่วนถ้าเป็นผู้ป่วยสีแดงหรือมีอาการหนักโรงพยาบาลจะรับผู้ป่วยให้รักษาตัวที่โรงพยาบาลท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ